คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับกลับมาแล้วครับวันที่ 18 วันนี้นะครับ 2 วันผ่านไปนะครับ พักผ่อนนะครับแหมเจอเลขเบิ้ลไปไม่เป็นเลยนะครับ811 88นะครับ945 811 88 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา เราก็มีสูตรเข้ามาเหมือนกันนะครับ ถึงว่าจะไม่ 100% ทุกสูตรนะครับ จะไม่เข้าทุกสูตรนะไม่ 100% แต่ก็มีบางสูตรที่เข้ามาสวยๆงามๆเพราะฉะนั้นเราจะเอาสูตรเหล่านั้นมาเดินหน้าต่อเนื่องกันนะครับเดินหน้าต่อเนื่องกัน ในงวดวันที่ 1 กันยายนที่จะถึงนะครับ ก็เป็นสูตรเก่าเล่าใหม่นะครับ เราจะเริ่มจากคลิปนี้ครับปักหลัก10บน สูตรนี้ไม่เบาครับ3ดาวมาอยู่แล้วนะครับอยู่กับเรามา3งวดนะครับต่อไปจะเป็น4ดาวสถิติ9งวดก็เป็น10งวด งวดที่ผ่านมา16สิงหาคม เราคำนวณกัน128ผลการออกอะไรครับ811มีทั้ง8ทั้ง1แล้วครับ3ตัวบนไปเลย นะไม่ใช่เพียงแต่แค่หลัก10บนนะ3ตัวบนไปเลยเพราะตัวเลขมันแค่2ตัว8กับ1แค่นั้นเอง สวยงามครับสูตรนี้น่าติดตามชม งวดที่ผ่านมาเราคำนวณกันยังไงนะครับเราใช้หลักแสน10ล่าง หน่วย3ตัวหน้าครั้งที่2บวก2 1 6คงที่ หลักแสนเลข5ครับบวก10ล่างเลข9เป็น14บวก5เป็น19เดินหน้า2เป็น21ได้เลข1 1บวก1คงที่ได้เลข2 2บวก6คงที่ได้เลข8 1 2 8ออก8 1 1 1เข้าตำแหน่ง10บนถูกต้อง ต่อไปเราก็จะให้เขาเป็น4ดาว สถิติ4ดาวครับ10งวด โอเคนะครับสถิติ10งวด โอเคครับคราวนี้เราก็มาดูกันในงวดที่จะถึงเนาะ เอา หลักแสนเลข9ครับ10ล่างเลข8หน่วย3ตัวหน้าครั้งที่2เลข4บวก2 1 6คงที่ เราต่อเนื่องไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้เป็น9บวก8ครับเป็น17เดือนหน้า4เป็น21นะ21บวก2เป็น23ได้เลข3ครับ3บวก1ได้4 4บวก6เป็น10ใช้เลข0เอาละครับ เรายืนหลักเลยนะเอาสูตรนี้ผมชอบจานชอบจังเลยผม4ดาวสถิติ10งวดนะ รอผลนะงวดวันที่1สิงหากันยายน63สูตรนี้แหละ ปักหลัก10บน 10 บนนะ 340 ตั้งหลักไว้ เอาตั้งหลักไว้เท่านี้ก่อน อย่าลืมนะครับ4ดาวสถิติ10 งวด พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย